สวัสดี Banna Garage ครับ วันนี้มี Royal Enfield นะครับทรงแปลกนะครับ Super Meteor นะฮะ650 นะครับ ปกติก็จะเคยเห็นแต่ทรงแบบคลาสสิกนะ พวก Bullet มาทำกันนะ รอบนี้ก็แปลกนิดนึงนะครับ ทรงแบบ cruiser จ๋าเลยนะครับ ก็ได้เป็นโช้ค Showa มาทำการถอดนะครับ เดี๋ยวเราถอดล้างนะครับ แล้วก็service ใหม่นะครับ โช้คก็ใช้งานมาหมื่นโลนะหมื่นกว่าโลนะรู้สึกว่ามันไม่นุ่มนวลนะไม่นุ่มนวลก็ไม่เป็นไรครับนำมา setting ใหม่ได้ด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ ตัวนี้ไม่มีของเล่นผลิตมา support นะครับสปริงหรือจะ cartridge หรือจะอะไรไม่มีเลยนะฮะหลังก็ใส่ของแต่งมานะฮะไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะรถที่มียอดจดทะเบียนน้อยๆก็บริษัทเขาไม่ค่อยทำ Showa นะครับเป็นผู้ผลิตให้ ก็ให้สเปคมาเป็นโช้ค upside down นะครับแกนใหญ่เบอร์เริ่มเลยนะครับ ก็ดูสมส่วนนะครับดูสมส่วนดี ตัวนี้ก็เป็นโช้คแบบไม่มีวาล์วปรับนะครับ แยกการทำงานนะข้างหนึ่งเป็น rebound ข้างหนึ่งเป็น compression นะเดี๋ยวถอดล้างนะทำความสะอาดระบบ น้ำมันเก่านะพยายามเอาออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ จะได้น้ำมันใหม่ 100%อันนี้น้ำมันเก่านะฮะก็เสื่อมสภาพ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยนุ่มนะฮะเพราะว่าเราไปใช้มันนาน แล้วก็ประสิทธิภาพของน้ำมันก็อาจจะไม่ค่อยสู้พวก after market แบบดีๆ อย่าง Ohlins อาจจะเป็นลักษณะแบบ OEM มานะก็จะเป็นคุณภาพแบบกลางๆนะไม่ได้ดีไม่ได้เลวนะครับก็อย่าไปโดนน้ำมันไฮดรอลิกก็โอเคครับ ถ้าโดนน้ำมันไฮดรอลิกนี่บอกเลยว่าจะแย่ลง ดูสิ ดูสิ คนอายุนะ
ดอกบัวคู่แชมพูและครีมนวดผมสมุนไพรอัญชาติจากดอกอัญชันใบฝรั่ง
ร้านทองหาดใหญ่อันนี้ไม่ใช่
ครับโช้คหน้านะครับ Royal Enfield นะ Super Meteor นะครับ 650 ส่งก็เป็นแบบ cruiser เลยนะครับ โช้คหน้าเป็นของ Showa นะครับ ของเดิมที่ใช้มาประมาณหมื่นกว่าโล ก็นำมา setting ใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูจังหวะการทำงานของโช้คกันว่ามันจะนุ่มนวลแค่ไหน นุ่มมือนะครับ ลงก็นุ่มนะครับ จังหวะขึ้นนะครับ ก็นุ่ม มีจังหวะ rebound และ compression นะครับ แม้ว่าโช้คจะไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ขี่แล้วรู้สึกว่ามันกระด้าง มันไม่นุ่มมือนะครับ ก็ นำรถมา setting ที่ shop เราได้นะครับ น้ำมัน Ohlins เนี่ยมาทำให้โช้คธรรมดา มันดีได้จริงนะครับ นุ่มมือนะครับ ไม่บานปลาย ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะนะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งออกทะเลนะครับ